สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากสำหรับ ใครที่ ยังคัดลอก ลิงก์หรือ Copy ลิงก์ ร้านค้าใน LAZADA ไม่ได้นะครับมีคนถามผมมาเยอะเหมือนกันบอกว่าอาจารย์ช่วยทำคลิปมาหน่อย วันนี้จัดให้ ถ้าใครอยากรู้ตามผมมานะครับโอเคเปิดโทรศัพท์ของท่านขึ้นมา แล้วเราก็ไปที่นะครับไปที่ ร้านค้านะครับไปที่ ร้านค้าของเราเลยก็คือไปที่ Seller Center ครับหลังจากนั้นให้เราเข้าไปคลิกเลยครับให้เราเข้าไปคลิกเลยอันนี้คือหน้าตาของบัญชีของเรานะครับอันนี้ท่านทราบแล้วผมไม่อธิบายเพิ่มเติม เรามาตรงนี้ก่อนครับบางคนอาจจะอยู่หน้านี้นะครับหน้าแรกนะถ้าใครอยู่หน้าแรกเนี่ยนะครับให้ท่านสังเกตข้างล่างเลยนะครับตรงนี้ไม่ว่าจะยังไงให้ท่านมาขวามือข้างล่างสุดมาที่บัญชีของฉันครับ กดเข้าไปใช้นิ้วของท่านแตะเข้าไปนะครับบัญชีของฉันแล้วท่านจะเห็นนี่เลยฮะ นี่ท่านจะเห็นเลยครับนี่ www.lazada ตรงนี้แหละครับลิงก์ร้านค้าของเราให้เราทำการกดคัดลอกครับ กดเลยนะกดคัดลอกถึง1ครั้งเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นให้เราไปที่ LINE ของเราครับออกไปที่ LINE นะครับท่านอยากจะไปส่งกลุ่มไหนท่านก็ส่งนะครับแต่วิธีการที่ผมทำก็คือผมจะมา ห้อง LINE ส่วนตัวของผมก่อนนะครับเพื่อผมจะพิมพ์ข้อความไม่ใช่ใส่แต่ลิงก์นะครับท่านก็พิมพ์ไปเลยนะครับเนี่ยอย่างเช่นนะครับดูสวัสดีครับเพื่อนๆช่วยติดตามร้านค้าให้หน่อยเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ผมจะลองทำเลยสวัสดี ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ ช่วย ติดตาม ร้านค้า ให้ หน่อย คำพวกนี้นะครับให้ท่านไป create เอาว่าท่านจะใส่อะไรเพื่อความสวยงามแล้วแต่ท่านนะครับคลิปนี้ผมไม่อยากให้มันยาวนะพอเราได้คำมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับให้เราเอามือนะครับมากดค้างไว้เนี่ย แล้วคำว่าวางเลิกทำคลิปบอร์ดก็จะขึ้นมา หมายความว่าพอเราพิมพ์คำไปแล้วเนี่ยเราจะเอาลิงก์ร้านค้ามาวางตรงนี้เราต้องทำแบบนี้นะครับคลิกนะแล้วก็กดคำว่าวางเห็นไหมครับ ตัวลิงก์ร้านค้ามันก็จะมาปรากฏตรงนี้นะแล้วเราก็กด ตึงเรียบร้อยครับเราก็จะ สามารถส่งไอ้ตัวนี้นะครับ ข้อความนี้ไปให้เพื่อนพอเพื่อนเปิดมาปุ๊บเขาก็จะเห็นร้านค้าเราเขา ก็จะเข้าไปดูเขาก็จะ กดติดตามร้านค้าของเรานะครับอันนี้คือวิธีการที่ 1 ส่งลิงก์ร้านค้าทั้งหมดที่มีเนี่ย ไปเลยนะครับ อันที่2นะครับเราจะส่งเฉพาะตัวรายการสินค้าใดรายการหนึ่งที่เราอยากจะผลักดันให้เขาโชว์ในหน้าฟีดเยอะๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องไปที่ คือเราไปที่ร้านค้าเมื่อสักครู่ไม่ได้แล้วนะ เรามาที่ตรงนี้แหละครับมาที่ลิงก์ร้านค้านี่แหละ วิธีการเข้าร้านค้าตัวเองเนี่ยเราต้องเข้าลิงก์นะครับเข้าลิงก์ที่เราก๊อปมาเนี่ยนะท่านก็เข้าไปเลยครับ เข้ามาเนี่ยท่านก็จะเห็นร้านค้าของท่านแล้วเห็นไหมครับท่านก็จะเห็น ร้านค้านะครับท่านก็จะเห็นร้านค้าของท่าน เรียบร้อยแล้วเนี่ยแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้น เราก็มาเลือกครับ เราก็มาเลือกว่าเราอยากจะผลักดันร้านค้าตัวไหนสมมุติว่าผมเลือกคลอโรฟิลนะครับ พอเลือกมาท่านคลิกในรายการสินค้าตัวนั้นมาแล้วท่านมาสังเกตตรงนี้ครับ มุม ขวามือบนสุดนะมันจะมีรถเข็นกับมี3จุดไข่ปลา วิธีการให้เราคลิกไปที่3จุดไข่ปลาครับท่านผู้ชม เข้าไปที่จุดไข่ปลาคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วมันก็จะมีคำสั่งหน้าหลักแชร์ค้นหาข้อความบัญชีของฉันนู่นนี่นั่นให้ท่านเลือกแชร์ครับ ให้ท่านกดแชร์นะครับกดแชร์พอกดแชร์ปั๊บอย่าเพิ่งทำอะไรครับอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งใจร้อนครับ ให้มาที่ตรงนี้ครับคือเขาถามว่าแชร์สินค้านี้เพื่อไปให้คุณถ้าเรากดแชร์ไป Facebook เลยมันจะไปแต่ลิงก์มันไม่น่าสนใจเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องมาใส่ข้อความก่อนนะครับวิธีการที่ผมใช้เนี่ยส่ง SMS ก็ได้คัดลอกนู่นนี่นั่น ดาวน์โหลดได้หมดเลยแต่นะครับสำหรับถ้าพวกเราต้องการจะแชร์ใน LINE แล้วให้เพื่อนกดติดตามเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่าเราต้องสร้างคอนเทนต์ขึ้นมา ให้ท่านเลือกกดตรงนี้ครับที่เป็นรูปคลิปเนี่ย แล้วก็เขียนว่าคัดลอกลิงก์เนี่ยเจอนะครับตรงนี้นะครับ กดไปครับพอกดปุ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็กลับไปที่ LINE อีกรอบหนึ่งครับเนี่ยมาเกี่ยวดองหนองยุ่งเนี่ยนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับเราก็เขียนอะไรไปหน่อยครับเขียนไปหน่อย นี่ส่วนใหญ่ผมจะเขียนแบบนี้นะครับสินค้า ใหม่ <laughs> สินค้าใหม่ มา แล้วครับ มาแล้ว ครับ เข้า เยี่ยมชม ได้ เลย ถ้าท่านอยากจะใส่อีโมจิใช่ไหม อีโมจิก็ใส่ก็น่ารักดีนะ ใส่น่ารักดีเห็นไหมนี่เยี่ยมชมได้เลย เราก็ใส่ไป มันก็จะทำให้ ข้อความเราน่าสนใจนะหลังจากนั้นเราก็กดค้างไว้ครับ กดค้างไว้เนี่ยฮะค้างไว้แล้วคำสั่งมันจะขึ้นมา เราก็กดวางอีกรอบเห็นไหมครับ ก็กดไปเลยครับนี่กดส่งไปได้เลยเห็นไหมครับ มันก็จะมาแล้ว ตอนนี้จะสังเกตว่าเราเนี่ยจะมีลิงก์2แบบก็คือลิงก์ร้านค้ากับลิงก์ เจ้าตัว สินค้าอ่ะมันจะเป็นยังไงไอ้ตัวลิงก์สินค้าเรากดเข้าไปเลยครับปึ๋ง เห็นไหมเนี่ยเขาก็จะเห็นสินค้าตัวนั้นเลยนะครับเขาก็จะเห็นสินค้าตัวนั้นเลย บอกเลยง่ายไหมฮะ ง่ายนะ โอเคเนาะ อ่ะหวังว่าคลิปนี้นะครับ ท่านก็น่าจะเข้าใจอยากได้คลิปอะไรทำอะไรไม่เป็น อยากทำอะไรได้ ส่งข่าวมาเดี๋ยวจารย์ทอมจัดให้เลย คลิปนี้สวัสดีครับ